ช่วงชีวิตที่ยาวนานที่สุดของการทำงานก็พี่ก็เขียนคำโฆษณา คืออยู่ในแผนกครีเอทีฟชอบเขียนนะแล้วก็ ในระหว่างที่คู่ขนานไปกับการทำงานในโฆษณาเนี่ยค่ะ พี่ได้แปล Bridget Jones' Diary แล้วมันก็เป็นจุดที่พี่ได้อยู่ในงานหมายถึงว่าในงาน Publishing เนาะ วันหนึ่งก็ได้ออกมาเขียนบทภาพยนตร์วัยอลวนตั้มโอรีเทิร์น ช่วงชีวิตมันก็พาให้เราอยู่ในโลกของการเขียนมาเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่เคยออกหนังสือของตัวเอง ยงเขาโทรมา บอกว่าพี่อ้ำครับผมจะทำละครครอบครัว เขาก็ชวนพี่มาร่วมทีม เขียนบท เลือดข้นคนจาง ซึ่ง มันเป็นการเขียนบทแบบทีมก็จนกระทั่งละครมันออน แล้วมันก็เดี๋ยวนี้เขาเรียกนะปังปุริเย่เหรออะไรสักอย่างมันแบบ มันปังมากเลยมันดังมากเลยพี่ไปไหนก็จะมีแต่คนแบบมาลากพี่เข้าไปในห้องแล้วบอกพี่บอกมาหน่อยสิใครฆ่าประเสริฐ ปลายปีอะค่ะพี่ได้รับโทรศัพท์จากนาดาวเขาบอกว่าสำนักพิมพ์มติชนไปติดต่อว่าเขาอยากจะพิมพ์เขาอยากจะตีพิมพ์เลือดข้นคนจาง พี่ก็จะเขียน เลือกเขียนนิยาย จากบทละคร กลวิธีคือ เราจะเล่า แต่ละตอนผ่าน ดวงตาของตัวละครทีละคน คือเหมือนสะสมไมค์มาจนเข้าใจแล้วว่าการซ่อนเงื่อน คืออะไร ไอ้สิ่งที่เรียกว่า know how มั้งหรือสูตรหรืออะไรเงี้ยก็คิดว่ากระจ่างพอสมควรกระจ่างพอสมควร แต่ไอ้ที่คิดว่าตัวเองมีมากกว่านั้นน่ะก็คือทัศนคติต่อชีวิต ซึ่ง พี่ว่าอันเนี้ยเป็นออมทรัพย์ เพราะว่ามีความเข้าอกเข้าใจในตัวละครแล้วก็การกระทำของมัน ไม่ว่ามันจะผิดหรือถูก มันก็ทำให้หัวใจเราฟูขึ้น ว่าเอ้ย เฮ้ย ได้อีกพี่ว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยดี พี่แนะนำเดียวเลยค่ะอ่านเยอะๆค่ะเพราะว่านักเขียนจำนวนมากค่ะที่พี่ อ่านงานเขาเขาก็ไม่ได้จบอักษรนะแต่สิ่งที่เหมือนกันนะคะของนักเขียนคือเขาเป็นนักอ่าน พี่ว่าคนที่จะเขียนหนังสือต้องเป็นเริ่มต้นจากเป็นนักอ่านก่อน ไม่เสียเงินงานส่งประกวดก็ไม่เสียเงินก็ลองสิก็เป็นโอกาสไงเราว่านะ การไม่ได้รางวัลน่ะมันไม่สำคัญเท่ากับว่าเราได้ทำมันเสร็จแล้วเราลองส่งมัน